สวัสดีครับผมผมซูฮาเปอร์คีนะครับผม วันนี้เราจะไปที่ปางช้างกันนะครับแต่ว่าเราเคยไปแล้วแต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วนะครับผมเราไปกับเสียจืดนะครับผมเสียจืด
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็สีภรรยาครับผม
อะไรเยอะ
<laughs> เราไปกันเลยดีกว่า นี่นี่นะครับทางเข้าปางช้างนะครับผมทางมอเตอร์ไซค์นะครับ ดูนะครับมีการเดินไฟแล้วนะครับผม ไฟชั่วคราวนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ่ายยัง
ตายแล้ว
โอ้ย ก็ดีนะครับ
เดี๋ยวโซนกูดีแล้ว
ก็ ก็รถมอเตอร์ไซค์ก็ไปได้นะครับ นี่เราก็เอานี่มาด้วย เนื้อแท้ เนื้อเนื้อ
เยอะเลย
เนื้อเนื้องัว แล้วก็มาแตง ภาษากำเมืองว่านี่อันนี้คือแตงดอยนะครับผมแตงดอย นี่เราไปกันเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่นี่เรียกว่าชิโพโกลนะครับ ชิโพโกล แล้วก็ นี่ใกล้ปางเอ้ยปางช้างจะหยุด นี่เองนะครับใกล้นิดเดียวเราเดินไปประมาณ ร้อยเมตรก็ถึงแล้วนะครับ Let's go ครับผมเราก็มาถึงแล้ว นี่ก็พติเกอร์นะครับผมสวัสดีครับพติเกอร์ คือแกจะดูแลช้างตลอดนะครับและผมก็มีอะไรมาให้พติเกอร์นิดหน่อยนะครับผม <laughs> นี่คือ น้ำน้ำแก้เหงานะครับ
มาเล่นเลยผมอ่ะ มันได้บรรยากาศเลย
มาแบงตามหมอ
เออ
ผม เดี๋ยวเราก็จะก่อไฟ ทำกับข้าวนะครับผมหุงข้าวกะปิ้งย่างกะเดี๋ยวผมจะหุงข้าวพูดภาษาเมืองซะงั้น <laughs> แล้วผมก็จะหุงข้าวให้ดูนะครับว่าการหุงข้าวแบบไม่ใช่หม้อเออ หุงข้าวแบบ สมัยก่อนนะครับผมคือใช้ไฟนะครับผมสาวๆสมัยนี้ก็หุงไม่เป็นนะเมียผมยังหุงไม่เป็นเลยเออไป แล้วก็จะทำกับข้าวตรงนี้ปิ้งย่างเอ้ยตรงนี้นะครับมันร่มแล้วก็มันแบบเย็นด้วยนะครับ เออนี่ไอจืดจะก่อไฟ เสียจืดดินี่ไอจืดได้ไงวะกูเออ เสียเสียจืดจะก่อไฟนะครับผม
อนาคตอนาคต อนาคตข้างหน้า
โหนี่เป็นเหมือนกับเตาเลยมีร่องให้พอดีเลย ก็เราก็จะหุงข้าวตรงนี้ปิ้งย่างตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปล้างหม้อก่อนนะครับไอจืดนี่กินแล้วไม่ล้างอ่ะนิสัยจืดอ่ะเออ นี่สาวสาวสาวๆทำเป็นไหมเนี่ยทำเป็นเปล่า ผมผมผมเชื่อเลยนะว่าผู้หญิงหลายคนน่ะยังหุงข้าวด้วย เอ้ย ด้วยฟืนด้วยไฟเนี่ยไม่เป็นนะ ส่วนใหญ่ก็จะ ใช้แต่หม้อหุงข้าวถ้าไฟดับแล้วจะทำไงเออดูไว้นะดูไว้สาวๆดูไว้เดี๋ยวพี่สอน นี่ เฮ้ยแต่ใครเมย์ใครมาติดแล้วทีได้ไม่ทีกันเหรอ นี่นะครับวางหม้อแล้วนะครับเอา
Weiß nicht.
นี่ ปิดฝาก่อนเดี๋ยวฝุ่นเข้า <laughs> ไม่รู้มันจะอยู่ได้เปล่าก็ไม่รู้
เอานี่ก็รถดีพอแล้วเนาะ
อันนี้เสียจืดก็หมักเนื้อก่อนนะครับหมักรอ พอมีถ่านไฟเยอะแล้วก็เราก็จะปิ้งย่างกันเลยนะครับ เสียจืด
ครับ
ได้ข่าวว่ามีแฟนอยู่แถวแม่เสลียงจริงป่ะ
มีหลายคนครับ
<laughs> เออ
สมัยก่อนนะครับเดี๋ยวนี้มีแค่คนเดียว
เฮ้ ย หน้าฝนก็เงี้ยแหละฟืนอะเปียกไม่ได้ตากไว้โอ้โหดูว่าจะตกเปล่าวะ
มีไว้ได้ไม่ค่อย
<laughs> ข้าวจะสุกไหมวันนี้เนาะ ว้าย สะกิดไฟกระเด็นใส่ โอ้เดือดแล้วปิดฝาก่อน
ก็ประตูเราไม่ใช่ในปิด
ใครวะมาแล้ว เดี๋ยวชิมก่อน สุกยัง
เราไว้เดี๋ยวนี้สัก
ก็ได้อยู่นะ เอสซีเลย
Ni u kele de ne fe tan mu kara.
เกลเยทิ้งเลย
Ni sa ko na khala bi kyo.
ทิ้ง
To ba thola ja.
พาไปนั่นแหละ
To to wa
เดี๋ยวชิลลอซีที่ไหน
to sa do ne la. U wa di ne no ya no.
<laughs>
O o.
เบื่อละชีวิต
โอ้ยยายจะได้ปีเอ็มก็
这个太别เบื่อละ
อืม
อันชาเพื่อคน
นี่เราก็จะเอานี่ใบนี่มาปิดใบอะไรไม่รู้ใบใช้ปรากฏใบ ปัญญาก็เลยเชอภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้โซเอย ภาษาผมก็เรียกว่าใบ
ไม่เตา
เชอล่าเชอล่า ไม้อะไรที
จำทางไม่เตา
ไม่รู้ ตอนนั้นแหละผมก็ไม่รู้นะ
ไม่เตาเนี่ย
ไม้เต้า
ไม่เตาไม่เตา
ไม้เตา
ไม่ใช่แม่วาวเด้อ
ไม้เตาอ่ะ
ไม่เตา แม่วาวเนี่ย
ไม้ แต่ก็จะแล้วพี่เซล
อืม
เป็นเลดเลย
ระบบไม่ว่า
นี่เราก็จะมาปิดอย่างนี้ มันเหมือนกับการแบบ ทำให้มันเป็นระบบสุญญากาศไอ้เหี้ยพูดสรุปเลยคือ วางไว้ตรงนี้ เบาไฟ ให้มันเหมือนแบบเราเบาแก๊สอะประมาณนั้นอะอารมณ์นั้นอะ โอเคแล้วเราก็รอให้มันสุกไม่ต้องดูอะไรสักอย่างโอเค นี่ครับ ย่างเนื้อแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับ อ่าคลิป
พูดอะไรสักหน่อยสิ
คลิปนี้นะครับ ก็ สบายๆไปก่อนนะครับ ในปาง
ปางช้าง
ช้างไปก่อนนะครับ คลิปหน้านะครับ ถ้าอยากให้เราไปทำที่ไหนนะครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับ
อืม
สองวันสามวันหนึ่งคือก็
จัดไป
จะไปนะครับ
กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย
กดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ
เออ
อ่าเปลี่ยนได้หรอ แล้วคุณจะ เร็วแบบนี้อ่ะ เขาอ่ะเนี่ย ช่วงหน้าหนาวเนี่ย นี่
นี่นะครับผม เราก็ย่างเนื้อเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาน้ำจิ้มมานิดนึงครัวนักพัดยี่ห้อนี้อร่อยจริงเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่ว่ายี่ห้อนี้อร่อยจริงๆเยี่ยมเยี่ยม นี่นะครับผมเราอยู่กัน
ไม่จอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนนะครับห้าหรือเปล่าวะหกนะครับผม ก็เดี๋ยวเรากินเสร็จเดี๋ยวจะพาไปดูช้างใกล้ๆพาไปขี่ช้างกันนะครับ โอเคกินก่อนนะ ครับผมที่นี่ก็คือโรงช้างคืออยู่ในปางช้างเอ้ยแม่อมลานเฮ้ยปางช้างเลยแหละคือยังไม่เป็นทางการนะครับ ก็ที่นี่ก็จะตั้งอยู่ในเขต แม่ละน้อยนะครับผมอยู่ในคือที่นี่คือหมู่บ้านแม่อมลานอำเภอ แม่ละน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผมก็แล้วก็เราจะมาสัมภาษณ์ควานจืดนิดนึงเฮ้ยท่านมานี่หน่อยสิท่านเสียเสีย
ครับสวัสดีครับ
เสียดัมโบเสียดัมโบ
เสืออยู่นู่นครับเสือลูกแก้ว
เออเสีย โอ้ ก็ การที่เอ้ยคุณดูแลช้างนี่มันยากไหมครับแบบเลี้ยงช้างเนี่ย
มันค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่า
เฮ้ยพูดดังๆหน่อยครับผมกล้องผมไม่มีไมค์พอดีไม่มีสปอนเซอร์งบน้อย
อ๋อ ค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วลูแก้วนะครับเป็นคนดูแลเป็นพิเศษนะครับ
เออ ลูกแก้วคือตีเกลือใช่ไหมครับเออตีเกลือที่เราไปหาก่อนต้นที่ต้นคลิปที่เราดู
ใช่ครับ ครับ
แล้วอาหารนี่อาหารนี่คือเราก็ปลูกใช่ไหมจืดที่เธอปลูกไว้อ่า
ใช่ครับ โอ้อาหารนี่ช้างกีต่อเชือกนะครับ
ต่อเชือกนี่ประมาณกี่กิโล
ต่อเชือก สามร้อยโลต่อเชือกนะครับต่อวันด้วยนะครับ
โอ้ก็เยอะนะสามร้อยโลนี่ก็เยอะนะ
สองถึงสามร้อยโลครับ
โอ้ดูดัมโบ้กินใหญ่เลยนะครับ แบบ
ค่อนข้างที่จะอ้วนนะครับ
แล้วอนาคตนี่ไม่ใช่อนาคตดิเร็วๆนี้เลยเนาะ
ใช่
เรามีแผนที่จะทำแบบรีสอร์ทนี่มีไหม
มีครับมีครับมีแน่นอนครับแต่ว่า
นะ ห้องพักเนี่ยนะขี่ช้างขึ้นดอยอะไรนี้มีใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับมีมีแน่นอนครับแต่ว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับเพราะว่าเราไม่มีงบ พอที่จะสามารถ ที่จะทำคนเดียวได้นะครับ
ทำให้มันทีเดียวรวดเดียวเสร็จมันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมครับอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับยุคโควิดด้วยครับ
แต่ถ้าหลังจากโควิดนี่ถ้าคนเขาจะมาเที่ยวนี้ได้ไหม
มาได้ครับมาได้ครับมากางเต็นท์ก็ได้ครับครับ
ได้ ใช่ แล้วแบบเรามีที่กางเต็นท์ให้เขาไหมครับ
มีครับมีแน่นอนครับเดี๋ยว
อ่า
เร็วๆนี้จะสร้างที่กางเต็นท์ให้เขาครับ
อ๋อ
ให้นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะครับ
ถ้าคน ถ้าคนที่อยากจะมาคือติดต่อได้ที่เพจ
ไทยดัมโบ้ครับ
ไทย ไทยดัมโบแล้วก็ช่อง YouTube
ดัมโบ้ไทยเลฟเฟนครับหรือว่าจะติดต่อผ่านทางซูฮาเปอร์คีก็ได้นะครับครับ
ดัม โอ้ได้เหมือนกันนะครับผมก็ เพื่อนกันครับ
ครับครับ
ก็ มาได้นะครับผมหลังโควิดแต่ว่าผมก็ได้ยินข่าวว่าเอ้ยไม่ใช่ได้ยินข่าวดิก็ ท่านประยุทธ์ท่านพลเอกประยุทธ์ก็เปิดประเทศวันที่เอ้ยเขาจะเปิดประเทศอะไรวันที่หนึ่งพฤศจิกายนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็ถ้าเปิดประเทศแล้วก็ถ้าสถานการณ์โอเคก็ มาได้ใช่ไหมครับ
มาได้ครับมาได้
อ่าครับผมก็ขอบคุณ เสียจืด ได้ <laughs> ครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ ถ้าอยาก support ผมก็ติดตามได้ที่เพจซูฮาเปอร์คีแล้วก็ช่อง YouTube ซูฮาเปอร์เออซูฮาเปอร์คีแล้วก็ถ้าอยากจะดูช้างหรือว่าดูน้องดัมโบ้กับแม่บูนหรือว่าดูเสียจืดดูไอ้ดูควานจืด ไปเลี้ยช้างในป่าหรือว่าอย่างเงี้ยก็ติดติดตามได้ที่เพจ ไทยดัมโบ้
แค่นั้นพอ
นะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ช่อง YouTube อะไรนะ ลืมละ
ดัมโบ้ไทยเลฟเฟนครับ
ดัมโบ้ไทย Elephant นะครับผมเออผมพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยชัดแต่ว่ารักผมชัดเจนโอเคบ๊ายบายจู้